ปัญหาหลักของนักตกปลาส่วนใหญ่ ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องดวงซวย ตกปลาหายากไม่ได้ พอคุณตกได้ปลาหายาก คุณก็จะค้นพบว่า ไอ้ปลาตัวนั้นดิ้นได้ เกิน แต่ในวันนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เมื่อคุณมี King's Rod ใช่คุณผู้ชมครับ นี่เป็นเบ็ดต่อไปที่ผมกำลังจะซื้อในคลิปนี้ ถามว่าเบ็ดนี้เหมาะสำหรับใคร เบ็ดนี้เหมาะสำหรับคนใจบาปหยาบช้า ที่อยากจะได้ win rate ในการจับปลามากถึง 100% เมื่อปลาติดเบ็ดอันนี้ คุณสามารถที่จะ teleport ไปกระซิบข้างหูปลาได้เลยว่า แกไม่รอดแน่ แล้วเจอกันในนรกนะจ๊ะ Basically มันคือ Steady Rod นะครับ ในเวอร์ชันอัปเกรด อัปเกรดให้ตกได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม โชคดีมากขึ้นกว่าเดิม control ดีกว่าเดิม Resilient เยอะกว่าเดิม เบ็ดอันนี้ผมว่ามันตกสัตว์ใหญ่ได้แบบดีมากๆ แล้ว win rate เกือบจะ 100%แล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้เบ็ดอันนี้คือยังไงยังไงก็ 100%แถมไม่พอเบ็ดอันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเอาไว้ให้สำหรับเรา True Kings Four King ทุกครั้งที่คุณใช้เบ็ดนี่ในการตกปลา ปลาของคุณจะมีขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมถึง 10%
That's pretty good.
สาเหตุหลักๆที่ผมต้องซื้อเบ็ดนี้ เพราะผมเพิ่งมาค้นพบความจริงว่า ตัวผมนั้นเล่นเกมนี้กากมากกว่าที่คุณคิด คุณเชื่อผมหรือไม่ว่าในระหว่างที่ผมนั้นไปฟาร์มหลังไมค์เนี่ย ผมตกได้คราเคน2-3 ครั้ง แต่กูจับไม่ได้สักครั้ง พวกปลา mythical เนี่ยครับดิ้นหนีได้ส้นมาก แต่วันนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปดูนี่ ผมไปฟาร์มเงินมาเป็นแสนแล้ว แถมไม่พอผมยังมีอาวุธ secret ลับที่เอาไว้ขายเป็นเงินฉุกเฉินอีกต่างหาก ดูนี่ Mythical Fish ปลาพญานาคแบบ RGB ราคาของเขาจะแพงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ คูณ 4.5 guys โดยปกติเนี่ยปลา mythical ตัวนี้มันแม่งราคาแพงอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมขายปลาตัวนี้ต่ำๆเลยผมต้องได้เป็นหมื่นว่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เงินคุณผู้ชม ผมจะทำการเอาเขาไปขายนะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย13,000โอเค ถือว่าพอดีเลยเมอร์ลิน เรานั้นเพิ่งเอาปลาหายากของเราไปขาย และเราจะมาซื้อก้อนหินในการ enchant จากเธอ ราคา 11,000 เสียงร้องแห่งความเจ็บปวดแบบเต็ม max เอาล่ะ ถ้าเกิดคุณอยากจะได้เบ็ดราชาแล้วเราก็คุณจำเป็นที่ต้องเดินทางมายังที่ตีบวกเบ็ดเว้ย เสียเงินค่าโง่ again ให้กับเจ้าหนี้อีก 400 โคตรอุบาทคุณผู้ชม อารมณ์เหมือนแบบผมโดนปล้นครั้งละ 400 นะครับ ทุกครั้งที่ผมมาที่นี่มันอยู่ตรงไหนวะ นี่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 อยู่ตรงนี้ 120,000ซื้อเลยวะ ฮ่าฮ่าฉันได้แกมาแล้วโอ้อย่างที่คุณเห็นนะครับ stat ของเบ็ดอันนี้ดีมาก ยกเว้นความเร็วในการจับมันลบ 45% เพราะฉะนั้นผมหวังไว้อย่างยิ่งเลยนะครับว่าถ้าเกิดเรานั้นตีบวกเนี่ย เราจะต้องได้ speedy ถ้าได้จะดีมากเพราะมันจะช่วยเพิ่มความเร็วในการจับปลาให้กับเราคุณผู้ชมครับ เอาละเราทำการตีบวกเลยดีกว่า yes โคตรกากอะคุณผู้ชม บวกโชค 95% ตอนที่เป็น rainy day โชคจะเพิ่มเฉพาะตอนวันฝนตกกูอยากตาย โอเค เดี๋ยวบอกเป้าหมายของผมในคลิปวันนี้ก่อน อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับตอนนี้ผมอยู่ในถ้ำมืดสุดสยองขวัญ ที่ใน part ที่แล้วผมโดนกับระเบิด แล้วนี่กู แล้วกูตาย เพราะว่ามองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นหลังไมค์ผมก็เลยไปฟาร์มมานะครับ ผมไปฟาร์มจนได้ Advanced Diving Gear มา และผมก็ดำน้ำเข้ามาในถ้ำตรงนี้ ไม่ได้อัดภาพเอาไว้เพราะว่าผมตายหลายรอบ ผมไม่ได้ตายรอบเดียว มันมืดมากเว้ย แล้วมันไม่สนุกเลย สถานที่ตรงนี้นะครับมีชื่อว่า Isolate Deep สัตว์ทะเลที่คุณจะจับได้นะครับ ก็มีประมาณดังนี้ ผมขาดอีก 4 ตัว ซึ่งไอ้4ตัวนั้นเป็น Legendary แล้วก็ Mythical นี่จะเป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องซื้อเบ็ด King Ross มาจับพวกมัน ถามว่าทำไมต้องจับให้ครบด้วย เพราะว่าการที่คุณนั้นจะได้ Trident Rod เบ็ดตกปลาใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่มเข้ามา คุณจำเป็นที่จะต้องหาปลาให้ครบครับผม 100% นะครับใน Desolate Deep นี่จึงเป็นเป้าหมายของเรา เดี๋ยวเรามาดูสัตว์ Legendary ที่เราจะต้องตบนะครับ มี Midnight Axolotl มี Barb Shark ส่วน Mythical ก็จะมี โอ้โหแมงกะพรุนจักรพรรดิมีกับระเบิดที่กูโดนตาย แต่ละอย่างน่าสนใจมากครับคุณผู้ชม เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า let's go. Oh my god, I'm having so much fun, guys. เราแม่งนานกว่าเดิมด้วย คุณผู้ชมดู แม่งนานกว่าเดิมด้วย ดูแล้ว โอ้โหไม่น่าใช่สัตว์หายากนะ แต่ว่าคุณผู้ชมดูบาร์ดิโคตรใหญ่ โอ้โห win rate 100% แป๊บนึงกูตกได้ตัวอะไร Big Coral G G O D G ช่างมัน ลองกดใช้ดูนะครับ อันนี้ใช้ได้คุณผู้ชมเราจะได้เงิน 200 กว่าบาท ซึ่งถือว่ากาก โอ้ ผมว่าคลิปนี้ใช้เวลานานแน่เลยว่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดกลับมานะครับ ตอนที่ผมตกได้สิ่งที่มันน่าสนใจ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนฝนตกอ่ะคุณผู้ชม โอ้ โชคกูมาแล้ว เป็นไงล่ะ บวกโชค 95% เลยนะ นี่จะต้องเป็นวันที่ดีของผมแน่นอนคุณผู้ชมตอนกลางคืนเราด้วย Jellyfish มาตอนฝนตกนะครับ แล้วก็ต้องใช้ magnet เอาตรงนะ ผมไม่รู้มันเชื่อถือได้มากแค่ไหน นะนี่กูไม่รู้จริงๆ เพราะว่าผมแม่งตกตามนี้แล้ว แล้วส่วนใหญ่กูมักจะไม่ได้ ได้โปรดเถอะ Emperor Jellyfish นี่ไงล่ะ ไม่ใช่ โอเค ผมเข้าใจอยู่ ผมเข้าใจอยู่ มันไม่ได้เป็นแบบ win rate 100%ขนาดนั้น อาจจะ win rate 0.1% bro magnet กูเหลืออันสุดท้าย คุณผู้ชมครับ ไม่ได้ นี่แหละ Jellyfish 100%ดู กิ้ง กิ้งดิ กิ้งเลย กูเกลียดเกมนี้ เฮ้ย มามามาหมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง stop oh my god ผมจะปล่อยให้หลุดมือไปไม่ได้นี่-60คุณผู้ชม ผมไม่รู้เป็นตัวอะไร อาจจะเป็นแค่ legendary หรือเปล่า หนักมาก โอ้โห 60% progress บอกเลยแกไม่รอดแน่ มึงเจอเป็ดนี่ โอ้ Barb Shark Big Barb Shark ว้าว legendary ตัวแรกของฉันมาแล้ว มามามาหมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง เฮ้ย สีทองมาอีกแล้ว ผมว่าไม่น่าใช่ตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันวิ่งไม่ได้กวนส้นตีนเหมือนตัวแรก อาจจะเป็น Axolotl ใช่ไหม Axolotl อ่าฮะ อ่าฮะอ้าวตัวเดียวกันเลยหนึ่งคืนผ่านมาถือว่าเป็นค่ำคืนที่ไม่ได้แย่นะครับ วันนี้ลมแรงด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราได้Big Barb Shark 2ตัว เอ้า ได้แค่ตัวเดียว อันนี้เป็น Barb Shark ธรรมดา อันนี้ไม่ใช่เป็นตัว big แย่แล้วงั้นผมเอาหนึ่งตัวนี้ไปขายก่อน ผมอยากจะรู้นะครับว่านี่ราคาเท่าไหร่ ราคาตัวนี้เท่าไหร่เหรอ Sell โอ้7,000โอ้ราคาแพงมากคุณผู้ชม ดูก่อนก่อนที่ผมนั้นจะขายของหมดคลังนะครับ เดี๋ยวผมโชว์อันนี้เป็น Phantom Ray ที่ได้มาไม่ได้หายากขนาดนั้นคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย Cockatoo Squid เป็นปลาหมึกล่องหนเหรอ Globe Jellyfish ก็ไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้น โอเค งั้นขายหมดคลังเลยแล้วกัน เอาล่ะ มีอีกหนึ่งความเป็นไปได้นะครับ ที่เรานั้นจะได้ sea mine มาก็คืออะไรว่าทุ่นระเบิด คุณสามารถใช้กรงก็ผมจับปูนะครับ ในการแบบตก sea mine ได้ เอ๊ะ มันใช้พูดคำว่าตก sea mine ได้หรือเปล่าวะ ต้องพูดว่าใช้ในการดัก sea mine สิ่งที่ผมจะทำดังต่อไปนี้ เขาบอกว่านี่เป็นวิธีการฟาร์มเงินนะครับสำหรับคนที่แบบมีเงินเยอะนิดนึง ก็คือเขานั้นจะทำการซื้อกรงจับปูก็ผมเยอะๆเว้ย แล้วก็พยายามที่จะดักจับไอ้ทุ่นระเบิดอันนี้ให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวเราจะลองดูสัก 250 อันคุณผู้ชมครับ เราจะปล่อยที่ดักปูไปสัก 250 อัน ถ้าเราได้ sea mine อันหนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้วมั้ง เอาละวางรัวๆเลยนะครับ เราจะต้องทำการวางตรงขอบๆตรงนี้ให้ได้มากที่สุดคุณผู้ชมครับ ต้องทำการแบบประหยัดพื้นที่สักเล็กสักน้อย
A few moments later.
เดี๋ยวมาดูผลงานกัน ตะกี้นี้ผมวางไปได้แค่ 200 อันคุณผู้ชม แค่ 200 อัน เพราะว่ามันไม่มีที่ละไล่เก็บไล่เก็บไล่เก็บ แย่ละกูว่าอย่างนี้ขาดทุนแน่นอน กูว่าขาดทุนแน่นอนคุณผู้ชม ไม่เป็นไรเรายังมีกรงอีก50ถ้าเกิดเราเปิดแล้วเราไม่ได้เลยเนี่ย มันอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางแต่อย่างน้อยๆเราก็ได้ลองไง เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเห็นไหม มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งกูว่ากูพอเหอะกับเพลงนี้เรื่องนี้เราต้องโทษวินนะครับวินแม่งเปิดเพลงหมูเด้งแล้วกูเต้นตามแล้วปรากฏว่ามันติดหูกูสรุปกูร้องไม่หยุดเลยนะครับเราอย่าลืมที่จะโทษเรื่องนี้ให้กับวินคนเดียวเลยสงสัยคงได้แค่ลูกเดียวจริงๆว่ะคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรไงเราเอา achievement พอ นะอย่างน้อยๆเราก็ได้ mythical ตัวแรกแล้วขาดอีกหนึ่งตัว bro กูได้อะไรมาบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวเรากดขายหมดคลังดูคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าเรานั้นจะได้ทุนคืนหรือเปล่าผมจำได้ว่าเรามีประมาณเป็นหมื่นอยู่นะใช่ไหม 6,000 เอ้ย ผมว่าโอเคนะถือว่ากำไรเลยแหละเพราะว่าเรานั้นยังมีซีไมล์อีกอันหนึ่งไงที่ยังไม่ได้กดขายเฮ้ยใช้ได้ไม่พอเรายังมีอีกชุดหนึ่ง ถ้าได้ระเบิดอีกลูกหนึ่งนี่คือแบบ สุดยอดละสุดยอดละ50ตัวสุดท้าย mission fail นะครับแถมขาดทุนไปด้วยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นการล่าแมงกะพรุนแบบรัวๆแล้วสิ่งที่ผมต้องไปตามหาคือ Tempest Totem ซึ่งอยู่ที่ Terrapin Island เขาบอกว่ามันนั้นจะเป็นถ้ำใต้น้ำถามว่าผมต้องการสายฝนไปเพราะอะไรอย่างแรกเรานั้นจะโชคดีเวลาฝนตกนะครับเนื่องจากเรานั้นมี Storming และอย่างที่สองไอแมงกะพรุนหัวโปกนั่นมันจะออกมาก็ต่อเมื่อมันมีฝนตกเท่านั้นมันอยู่ตรงไหนวะ เกาะนี้กูแม่งก็ไม่ค่อยได้มาด้วยแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม นี่มันอยู่ใต้น้ำตรงนี้นะครับผมไปดู spoil มาผมไม่ต้องใช้เครื่องดำน้ำเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองนั้น หมดลมหายใจตายก่อนนี่ตรงนี้ ถ้ามันจะหายากขนาดนี้ผมจะซื้อเผื่อไว้เลย2อันพร้อมเลยยังทุกคนอ้าวผมเข้าในเซิร์ฟเวอร์ VIP ปุ๊บฝนตกพอดีเลย nice dude nice อยากล่อแมงกะพรุนว่ะได้ข่าวว่าเก๋าได้ข่าวว่าหายากเหรอวะ ต้องเอาจริงว่าหายากจริงนะ พอๆกับคาเค้นเลยไหมเนี่ย ปิ้ง ดูปิ้ง เรียบร้อย เย้ ไม่เห็นวี่แววเลยนะ จริงๆนะเว้ย คือแบบไม่เห็นวี่แววของมันเลยอะ เนี่ยมันจะค่ำแล้วอะ แล้วคือมันทั้งวันจริงๆแล้วผมใส่แบบ ใส่เต็มอะคุณผู้ชมผมใช้แบบหัวปลาในการล่อด้วยนะบวก luck ไปตั้ง150คุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่ามันบวกไป150เลยนะมันไปไม่ได้ฝนก็ตกด้วยตอนกลางคืนอีก เนี่ยเบ็ดกูบวกไปอีก 95% โชคดีอย่างเงี้ย mythic มันควรที่จะแบบอย่างน้อยๆกิ้งให้กูเห็นซะแบบหนึ่งครั้งก็ยังดี legendary ก็ยังดีคุณผู้ชม อันนี้คือไม่มีเงียบฉี่ดูดิอัปเดตคุณผู้ชมผมตกมา1ชั่วโมงนะครับผมสัมผัสได้ถึง Spidey Sense บางอย่างกำลังบอกกูว่ากูโดนเกรียนคือมึงเพิ่มโชคให้กูจริงไหมเนี่ย คุณผู้ชมคือ1ชั่วโมงผมไม่เห็น legendary หรือว่า mythic เลยเอ็งจะบ้าหรือเปล่า What the heck ผมใช้เวลาตกนานมาก เฮ้ย-60ตัวอะไรวะ เอ้ย แย่แล้วคุณผู้ชมผมใช้เหยื่อล่อที่มันลด resilience ซะด้วย อย่าบอกว่าเป็นฉลามอีกแล้วนะ โอ้ no โอ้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  god โอ้ god no please no หรือว่าผมจะได้ Midnight Axolotl เพราะว่าผมยังไม่เห็นตัวมันเลย My god มันซ้ำ โอ้พระเจ้า ผมใช้เวลา 3 ชั่วโมงคุณผู้ชม กูยังไม่เห็นเศษเสี้ยวคิดนะครับ ของไอ้แมงกะพรุนเวรนั่นเลย และปัญหาคือกูไม่ได้มีเวลาทั้งวัน แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมคือมันมีกิจกรรม shark hunt นะครับ whale shark ก็ผมอยู่ตรงแถว Desolate Deep อย่างน้อยๆ
Okay.
ท้ายคลิปนี้เราออกไปล่าฉลามวาฬก็ยังดี ส่วนไอ้แมงกะพรุนเวรนั่นฝากเอาไว้ก่อน ฝากเอาไว้ก่อนกูจะฆ่ามึงโอ้ว้าวว้าวว้าว look at this guys ว้าวฉลามวาฬ ตัวเป็นจุดๆ โอ้ยตัวเป็นจุดๆ โอ้ยน่ากลัวจังเลย เอาละไม่เป็นไรในคลิปนี้แกไม่รอดแน่ เราจะต้องใช้เหยื่อที่มันบวก resilience ให้เราเยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้บวก resilience 50 ตกตรงนี้เลยทำไมเกมกูมัน lag วะ หรือว่าผมอาจจะต้องปิดธงวะ เพื่อให้มันแบบเกมมันดูนิ่งขึ้นนะครับ โอ้ ปิดตอนนี้ก็ไม่น่าได้มั้ง อ่ะ ลบ 70% progress โอ้โห อย่างนิ่งเลยคุณผู้ชม นี่ขนาดเกมผม lag อยู่นะ frame rate เหลือที่ประมาณ 30อะ แต่ผมใช้เหยื่อล่อดีไง ฮ่าฮ่าหนูโอ้ย lag ไปไหนนะ คอมกูเกือบแสนทำแบบนี้ไม่ได้ เจอฉลามวาฬทีกินคอมกูไม่ มันไงล่ะมึงฮะ <laughs> Big Whale Shark โอ้ เฮ้ย 10 ตันเลยเหรอ Oh my gosh ตัวโคตรใหญ่เลยคุณผู้ชม วู เป็นฉลามวาฬที่ตัวโคตรใหญ่งา ผมว่าคุ้มค่าอยู่นะ คลิปนี้เราได้ Big Whale Shark เดี๋ยวไอ้แมงกะพรุนเดี๋ยวผมค่อยไปตามหลังไมค์เอานะครับ ถือว่าgood ending อยู่ สุดท้ายเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันบัดซบที่สุด โอ้โห เสียเวลาชีวิตชิบหาย
Wait a minute.